ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม mini world CREATA อีกแล้วนะครับ <laughs> วันนี้เราก็จะมาเล่น ชีวิตที่หน้าอก แต่ที่จริงมันเป็นกล่องนะครับ ไม่ใช่หน้าอกนะครับ มัน เกม mini world แปลมั่วครับ <laughs> แต่ว่ามันไม่เห็นโลกกับมันโหลดอยู่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ๊ะ อาจจะมีเสียงพัดลมนะ เพราะผมร้อนมากเลย โอเคเริ่มเลยโอเคจากนั้นก็ ถ้าผมมีเพื่อนแล้วผมก็จะให้เพื่อนมาเล่นนะครับ ผมมีเพื่อนเยอะเลยแหละ แต่เพื่อนไม่ว่างนะครับ <laughs> เพื่อนไปหมดเลยโอเคอะไรอ่ะ นี่คือ สนามอกโอเค มันคือสนามกล่องไม่ใช่เครื่องทำน้ำ <laughs> มั่วและนี่ไม่ใช่น้ำโอเคมีหมูมียาหายใจใต้น้ำลึก อ๋อนี่ตู้เย็นเหรอ เฮ้ยใช่ตู้เย็น เฮ้ยตู้เย็นว่ะตู้เย็นไหนมีอะไรบ้าง <laughs> ตู้เย็นมีอะไรบ้าง น้ำผึ้งขวด5เอ๊ะ นี่ยังไม่ออกอ่ะ โอเค เรามีอะไรบ้างเรามีหมวกโอเคใส่กัน สวมใส่สวมใส่สวมใส่ สวมใส่โอเคเรียบร้อยจากนั้นก็ มีอะไรบ้างเนี่ย ทำไมกล่องมันแยกกันนะ ทำไมกล่องมันแยกกันนะโอ้โหไม่มีของเลย ไม่มีของอะไรเลยโอเค ดี <laughs> ไม่มีของอะไรเลยโอ้ย โอเคเรามี อ๋อเรามีแบบเป็นเกาะลอยฟ้าน้ำขวดลาวาโอเค โอ้โห ไอหมูอย่าดิ เป็ดกับกาบ <laughs> เป็ดกับกาบโอเค เรียบร้อย จบ น้ำขวด แล้วก็ลาวานะครับ อะไรอ่ะทำไมได้เนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่หิน ไม่ใช่หินแล้วคืออะไรไม่รู้ มันไม่ใช่หิน คืออะไรวะเนี่ยโอ้โหเก็บไม่ได้ด้วย บล็อกลาวา โอ้โหมันไม่ใช่หินนะประเด็นอะ เฮ้ย ไม่ใช่หินด้วยเย้ย ไม่ใช่หิน เชื้อเพลิงได้อีกเอ้ย อย่างน้อยก็ได้เชื้อเพลิงมา ที่จริงมันควรจะเป็นอันนี้มากกว่านะ เป็นหิน โอ้โห ไม่ได้หินอะได้อย่างอื่นอะโอ้โหเอ้ย จะมาขุดเหมืองเลยกันเออเดี๋ยวผมขุดเหมืองแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่แร่อะไรเนี่ยแร่เพชรเหรอ เอ้า ขุดได้ด้วย พลังงานควบแน่น อะไรถ่านเหรอ นั่นไง ใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ โอ้โห เป็นถ่าน เกมวิดีโออัปเดตนี่คือไม่รู้เรื่องเลยครับ ไม่รู้เรื่องเลยแร่ก็เปลี่ยนด้วย แร่ก็เปลี่ยนชื่อไปเลย แถมแร่ก็เปลี่ยนลักษณะด้วย แต่รูปร่างยังเหมือนเดิมนะถ่านเนี่ย ต่อไปครับ <laughs> อยากรู้ว่าแร่เหล็กคืออะไร เฮ้ย แร่อะไรอ่ะ ดูโซว่าแร่เพชรชัวร์โอเค เดี๋ยวขึ้นมาก่อน มันทำอะไรไม่ได้แล้วก็ขุดนี่ไง นี่ไง นี่ไง โอเค เรารู้แล้วเราเก็บน้ำกับลาวาไว้ดีกว่า ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรละ โอเค ไม่ใช่อะเนี่ย มันเป็นบล็อกลาวาดำ เฮ้ย ถ่าน โอเค ช่างมัน อุดไปเลย ใช้หินอุดนี่แหละ โอ้ย ลงไปดิ เออ โอเค อุดไปเลย อย่าค้าง เออ ค้างอีก แล้วเข้าไปค้างเฉย โอเค ขอคุณหมูสักนิดหนึ่งนะครับ ทันทีผมจะขุดแบบนี้ไปเลย <laughs> เพราะว่าเกาะ เพราะว่าไอ้อันไหนไอ้ เกาะ ไอ้เกาะที่มันเป็นกล่อง มันจะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วขุดแบบนี้ไปเลย จะได้เจอแร่ใหม่ๆ ไม่มีแร่เหล็กเลยเหรอ <laughs> ไหนแร่เหล็กอะ ไหนไม่มีเลยอะ นี่เด็ดเนี่ย <laughs> ที่เราใช้อยู่ก็เป็นแร่เป็นทองนะฮะ ทองแดง เฮ้ย แสดงว่าไอ อีเตอร์ไม้น่าจะเปลี่ยนเป็นเหล็กอะ ไม่ใช่ อีเตอร์ไม้น่าจะเปลี่ยนเป็นทองแดงอะเฮ้ยเจอเหล็กแล้ว แต่เหล็กมัน เฮ้ยแต่เหล็กรูปร่างเหมือนเดิมเลยนะแต่ว่ามันรูปทรงอาจจะเปลี่ยนก็ได้ลองดูกัน รูปทรงอาจจะเปลี่ยน ไม่ใช่หมายถึง แร่ นั่นไง แร่มิดลิสโอ้โห <laughs> ชื่อแปลกอะ ชื่อแปลกมากเลยโอเค โอ้โหแร่อะไรเนี่ย แร่อย่างโอเคสีทองอย่างนี้แร่ลูกโซนทัว ไม่ใช่แร่ทองแร่ทอง มันชื่อว่าแร่ลูกโซนใช่ไหม นั่นไง <laughs> ชื่อแปลกๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อุ๊ยหลงทาง <laughs> สวยแล้วหลงทาง โอ้ย ยืมไฟได้ไหมยืมไฟ ยืมไฟกันปึ๊บโอเค มีไฟเลยคบเพลิง เราไม่สามารถเอาถ่านนี้ได้ เราตัดต้นไม้ไง เราแปะไว้ที่ตรงนี้ปุ๊บโอเค ขุดตรงนี้ก่อนปุ๊บ โป๊ะ โป๊ะโอเค แถมเพื่อนผมเป็นคนขี้เกียจด้วยนะ <laughs> แบบ ไปทำอย่างอื่นด้วย โอเค อีวัวนี่ไม่ได้วัว <laughs> เฮ้ย เกะกะ ขวางทางนั่นน่ะ โอเค แล้วทำไมมันป้องกันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาต่อ เมื่อกี้ต้องไปปิดนะ โอ้โหใช้ขวานเหล็กด้วยโอ้โห ต้องไปขุดเหล็กไงอย่างเงี้ย ตอนนี้เหล็กเท่าไหร่ละ หนึ่งเอง อะไรวะเนี่ย เสียงอะไรวะ เสียงในเกมอะเสียงอะไรอะ เฮ้ย อย่าทำให้หลอนได้ปะ โอเคตอนนี้เราจะเจอเหล็ก3ก้อนแล้ว โอเค เราได้มาแล้ว โอ้ยเสียงอะไรวะ มันหลอนหยาบดิ เสียงอะไรเนี่ยเสียงหายใจเหรอ โอ้ย โอเคแล้วก็เชื้อเพลิง เฮ้ย โอเคได้เหล็กแล้ว3ก้อน จากนั้นไปดูที่เครื่องมือครับ <laughs> เสียงหายใจเหรอ ให้เสียงหายใจแหละโอเคไปดูอุปกรณ์กัน เนี่ยขวานมิลลิตจะใช้วัตถุดิบไม้โอเคไปตัดต้นไม้กัน เฮ้ยมีกล่องซ่อนด้วย อ๋อ เป็นคอกสัตว์นั่นเอง <laughs> เป็นวัว หมิ่นวัว เป็นหมิ่นวัว เป็นหมิ่นวัวโอเค โอ้ให้ดินเราตั้งเยอะเลยอะ ให้ดินเราเยอะมากโอเคตัดต้นไม้แป๊บ แต่แค่นี้พอ ไม่ต้องตัดเยอะโอเคนี่ไงได้แล้ว แล้วก็ครับ ขวานก่อนเลยเราจะตัดออก โอเค เนี่ยไม่รู้อะงงว่าทำไมรั้วต้องใช้ขวานจัดนะ ในเมื่อมันเป็นนี้ เป็นอันนี้ไม่ใช่เหรอมันเป็น อะไรวะเป็นรั้วไม่ใช่เหรอรั้วหินนะมันต้องใช้ อีเตอร์ดิทำไมอันนี้ใช้ขวานนะ <laughs> งงโอเค จากนั้นนะครับเราก็ทำ สแลบอะไม่ใช่ ทำครึ่งบล็อกอะครึ่งบล็อก ทำเป็นครึ่งบล็อกอะได้ไหม การก่อสร้างที่ดูการก่อสร้างโอ้โห โอเค มีบล็อกให้เราเลือกหลายแบบเลย แต่เราจะเอาหินนะหินน่ะหิน อันนี้มันได้เลยแต่ว่ามันโห มันใช้ไม้ดิอยากใช้หิน ยังไงวะเนี่ยโอ้โห วัสดุให้เลือกเยอะมากโอเค วัสดุที่แปลกใหม่เกิน <laughs> แผ่นมิดริดสนิม <laughs> พื้นไม้ <laughs> ไม่มีสแลบเลยอะ หินน่ะ ทุบไม่แตกก็ไม่ได้ด้วย <laughs> ทุบมันแตกอะทำไงให้มันแตกวะ โอเคถ้ามันใช้หินต่ออะ เนี่ยเรามีอยู่55เราต่อได้สบาย โอเค เดี๋ยวผมขอต่อแป๊บนะครับโอเคผมต่อมาถึงแล้ว โอ้โหดูดิเนี่ยทำไมมันต้องใช้ทำไมมันชอบเอารั้วมาบังอย่างเงี้ย นี่ใช้อะไรใช้ขวานโอเค เอาเข้าไปดูดิ โอ้โหกินได้ทั้งชาติอะ โอเค มีอะไรบ้างโอ้โหแหล่งผลิตเพียบ เอาเข้าไป โอ้โหมีพลั่วด้วยนะ <laughs> แต่เผื่อไม่พออ่ะเผื่อไม่พอผลผลิตอ่ะ เผื่อผลผลิตไม่พอ โอ้ย <laughs> ทำไมขึ้นไม่ได้อะอึ๊บ ไม่ส่งอันนี้ไม่โตอ่ะ น่าจะเป็นแหล่งธรรมชาติโอเค แล้วก็ทำฟาร์มได้นะ <laughs> เนี่ยแล้วก็ขุดไอ้นี่ออกปุ๊บ ถึงแล้วก็ปุ๊บ คุณฉลาดเดี๋ยวทำแป๊บนึงโอเคเมื่อกี้ผมเผลอกินอาหารเมื่อกี้แหละสปอร์อะไรวะ เนี่ยนะสปอร์มองกลางคืนโหตาสว่าง ตาโคตรสว่างอ่ะโอเค มา สปอร์ปุ๊บ เนี่ย <laughs> แล้วก็พรวนดินนะครับ พรวนดิน พรวนดิน พรวนดินพรวนดิน พรวนดิน พรวนดินพรวนดิน โอ้ยพรวนดิน พรวนดิน พรวนดิน โอเคเรียบร้อย ต่อไปเราปลูกอะไรดี ปลูกข้าวโพด ปลูกแตงกวา ปลูกนี่มันเทศ มันเทศสมุนไพรแล้วก็ไม้เย็นตุน <laughs> ไปโฆษณาเขาได้เนาะโอเค สมุนไพรแล้วก็ไม้เย็นตุน <laughs> อันหนึ่ง ข้าวโพดราคาถูก <laughs> อ้อยราคาถูก นายใดก็ปลูก <laughs> อ้อยเต็มไร่ เอาแบบอีดีกว่า <laughs> เดี๋ยวนอกเรื่องกันแล้ว อะไรวะ อย่า <laughs> เออ นี่คือไร่ของนายแดง ไร่นายเขียว <laughs> ช่วงนี้ส้วมโรมันราคาถูก <laughs> เยอะเยอะ นายแดงก็ปลูกส้วมโรมันเต็มไร่ นายแดงก็ปลูกเอ้ยนายเขียวก็ปลูกส้วมโรมันแค่นี้ <laughs> ที่เหลือก็ปลูก เรื่องงูมะพร้าวหมันเทศสมุนไพรแล้วก็ไม้ยืนต้น เอ้ยเฉาเลิกชากันแล้วเลย <laughs> วันหนึ่งยายเอ้ย <laughs> นายแดงหิว นายแดงเลยเอาส้วมโรมันไปขาย <laughs> แล้วนั่นก็เอาเฉาก๊วยชากังหลับมากินที่บ้าน <laughs> ส่วน นายเขียว <laughs> ไปเรื่อย ส่วนนายเขียวก็ อะไรวะ <laughs> นายเขียวก็ตกเฉาก๊วยชากังหลับมากิน วันหนึ่ง นายแดงป่วย เลยไปเข้าโรงพยาบาลเดะ นายเขียวป่วย ไปหน้าบ้านดีสมุนไพร <laughs> นายแดง ช่วงนี้อ้อย ไม่ใช่ ช่วงนี้ส้วมลมมันราคาตก นายแดงกรุบ นายเขียวไม่กรุบ <laughs> เพราะว่าส้วมลมมันราคาตกแล้วก็มี แตงโมมะพร้าว แตงโมมะพร้าว มาเทศที่ราคาดี นายแดงไม่เหลืออะไรเลย ต้องส่งลูกไปทำงานในเมือง นายเขียวมีชีวิตที่ดี <laughs> นายแดงทำเกษตรส้วมโรมัน <laughs> ส่วนนายเขียว ทำเกษตรเฉาก๊วยชากังลาว <laughs> โว้ย โอเค ตอนนี้เราก็ ขุดต่อนะครับขุด โอ้ย นั่งโอ้ย ปังเดี๋ยวค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ เฮ้ย ไปกันตรง ไปกันตรงค่ะ ป่ายังว่า เรื่อยเจ๊ไก่เย่ ลูกไปได้ โอ้ย ไปกันตรง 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 ตอนนี้นะครับ โอเค มา เรียบร้อย ขุด อื้อหือ ดูดิ กว้างหมดเลย ไปกินสปอร์เพิ่มกัน สว่าง ติ้งจาติ้งยี่ติ้งหา แตงกวาหอมอร่อยเลย กินดิ โอ้ โอเค <laughs> แตงกวาหอมอร่อย โอ้โห ได้ปุ๋ยสัตว์ <laughs> ได้ปุ๋ยสัตว์นะครับ อื้อหือ โอเค ทุกคนก็ขอลาไปก่อนใช่ บ๊ายบาย โอเค ตอนนี้คือ <laughs> อยากพักแล้ว เดี๋ยวต่อ EP 2 นะครับ